ที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลัง จะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ แต่สุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีและไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา กรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีมีดังนี้ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีกรุงโรมข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากทั้งยังก่อความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานและทรัพย์สินในประเทศของท่านข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจมาอย่างท่านและผู้ประสบความสูญเสียจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้ พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร ข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามีดังนี้ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมากรุงเนปิดอร์ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจที่ได้ทราบข่าวเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและเกิดความเสียหายอย่างมากแก่ศาสนสถานโบราณอันเป็นมรดกโลกที่สำคัญ ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งมายังท่านและประชาชนชาวเมียนมาผู้ประสบความสูญเสียจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติฉลองราชเจ็ดสิบปีเคียงคู่ทรงงานแปดสิบสี่พรรษาราชินีศรีแผ่นดินที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสนายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้ชื่อฉลองราชเจ็ดสิบปีเคียงคู่ทรงงาน แปดสิบสี่ พรรษาราชินีศรีแผ่นดิน เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติตลอดมาเพื่อให้ประชาชนจากทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบและสามารถน้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองชุมชนสังคมสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ในการนี้องคมนตรีได้มอบรางวัลให้แก่เกษตรกรที่ชนะการประกวดการปลูกผักสวนครัวในภาชนะการประกวดผลผลิตข้าวโพดบวบเหลี่ยมและถั่วฝักยาวการประกวดแปลงเกษตรของเกษตรกรตัวอย่างและกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองที่มีการพัฒนาพื้นที่การทำการเกษตรอย่างหลากหลายและสามารถประยุกต์ใช้พื้นที่ในการทำการเกษตรให้เกิดประโยชน์และสามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้อย่างชัดเจนตลอดจนมีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งเป็นต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติได้อย่างเป็นได้เป็นอย่างดี จากนั้นองคมนตรีได้มอบพันธุ์กล้าไม้ประจำจังหวัดนราธิวาสต้นตะเคียนชันตาแมวให้แก่ประชาชนที่ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปลูกป่าในใจคนมอบใบประกาศให้แก่ผู้แทนจากโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมประกวดจัดแสดงนิทรรศการในหัวข้อแผ่นดินของเราโดยการเรียนรู้และน้อมนำแนวพระราชดำริไปร่วมสืบสานและขยายผลการพัฒนาให้กับเยาวชนในสถาบันการศึกษาให้มีความเข้าใจและเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มั่นคงตลอดไป นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติฉลองราช เจ็ดสิบ ปีเคียงคู่ส่งงาน แปดสิบสี่ พรรษาราชินีศรีแผ่นดินนำเสนอเนื้อหางานพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า สี่พัน โครงการซึ่งได้สร้างความสมบูรณ์ให้แก่ทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่าไม้พลังงานทดแทนและอาชีพทางการเกษตรการประมงปศุสัตว์ตลอดรวมถึงอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรทั้งงานหัตถกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่ล้วนแต่สร้างประโยชน์และความสุขให้แก่ประชาชนและผืนแผ่นดินไทยทั้งประเทศ ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานอาทิสภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำกัด ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม พร้อมคณะสถาบันสุรกิจสวนจิตรลดาคณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดบ้านโคกพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยองกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์คณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นศิลปินและนักแสดงบริษัททีวีทันเดอร์กลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มพัฒนาสตรีองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลงจังหวัดสมุทรปราการ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ผู้บริหารพร้อมคณะครูและนักศึกษากศน.อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นหลักสูตรนักจัดการงานทั่วไปรุ่นที่สองจังหวัดปทุมธานีชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดลพบุรีสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะครูและนักเรียนทุ่งมหาเมฆคณะศิษย์เก่าโรงเรียนวชิรานุกูลชมรมรักสุขภาพจังหวัดอุดรธานีคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยจังหวัดพัทลุงทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด หน่วยงานและจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ณบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ สี่ บ้านจานทุ่ง ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ นายชูศักดิ์ตรีสาร ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านท้องถิ่นประชารัฐร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันราชินี และโครงการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ไร้ที่พึ่งและด้อยโอกาสถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางนี้เทศบาลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิและองค์กรชุมชนต่างๆในตำบลหนองบัวใหญ่สนับสนุนงบประมาณเป็นค่าปรับปรุงและซ่อมแซมบ้านให้แก่ครอบครัวนางสุดซาชำนาญกุลซึ่งมีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันสามคนเป็นพี่น้องกันและอายุมากแล้วบางคนตาบอด โดยบ้านเดิมเป็นบ้านไม้เก่าๆสองชั้นทำให้ไม่สะดวกในการขึ้นลงบ้านอันเป็นการทำความดีแบ่งปันความสุขให้คนไทยด้วยกัน วันนี้ที่วัดติดสามหาวันหมู่ที่หกตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายให้นายสนั่นพงษ์อักษรปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชาองค์ราชินีซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปลูกป่าบริเวณพื้นที่ของวัดติสสมหาวันจำนวน ห้าสิบ ไร่ พันไม้ที่ปลูกมีประดู่ แดง มะค่าโมง สัก พะยูง และไม้ชนิดอื่นๆ รวม หนึ่งหมื่น ต้น เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสร่วมปลูกต้นไม้และรักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรักและหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้อีกด้วย วันนี้ที่พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี เมืองเชียงราย อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย พลตรีพิสารนาคผจญ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่า ตามโครงการประชารัฐร่วมใจ ปลูกป่าถวายองค์ราชาองค์ราชินี จังหวัดเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ได้มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงราย ร่วมกับทุกภาคส่วน ปลูกกล้าไม้ในพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่ รอบๆบริเวณพื้นที่พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงราย ส่วนใหญ่เป็นไม้ผลและไม้มงคลจำนวน หนึ่งหมื่น ต้น โดยประชาชนในพื้นที่จะร่วมกันดูแลรักษาเอาใจใส่ เพื่อให้กล้าไม้ที่ทำการปลูกทุกต้นเจริญงอกงาม เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ อันจะเป็นลานธรรม และป่าชุมชนแหล่งสร้างอาหาร ให้คนและสัตว์น้อยใหญ่สืบต่อไป วันนี้ที่บริเวณพื้นที่ป่าค่ายฝึกการรบพิเศษสิชน ตำบลสี่ขีด อำเภอสิชน จังหวัดนครศรีธรรมราช พลตรีเกื้อกูล อินนาจักร รองแม่ทัพภาคที่สี่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชารัฐร่วมใจปลูกป่า ถวายองค์ราชาองค์ราชินี ซึ่งกองทัพภาคที่สี่จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา พ่อค้าและประชาชน รวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม วันนี้ที่อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกคือสระแก้วจันทบุรีระยองชลบุรีและฉะเชิงเทราเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติตามโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่ารอยต่อห้าจังหวัดเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราผู้แทนจากส่วนราชการและภาคเอกชนรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่กว่า หนึ่งพัน คนร่วมกิจกรรมปลูกป่าบนเนื้อที่ แปดสิบสี่ ไร่เพื่อฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วนร่วมกันอนุรักษ์สร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป วันนี้ที่ศาลาการประเรียนวัดหมื่นเกลาตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนางทักษิณทักษนิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนำหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการจังหวัดอ่างทองร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดอ่างทองซึ่งจังหวัดอ่างทองร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดอำเภอและคณะกรรมการกองทุนระดับหมู่บ้านชุมชนจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยมีโดยผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญสมทบกองผ้าป่ารวมจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกองได้ยอดเงินกว่า ห้าแสนแปดหมื่น บาท วันนี้ที่หอประชุมอำเภอศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนายทรงวุฒิสายแก้วรองอธิบดีกรมที่ดินเป็นประธานมอบโฉนดที่ดินจำนวนแปดร้อยสี่สิบแปลงแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดนครพนมตามโครงการมอบโฉนดที่ดิน แปดสิบสี่ร้อยแปลงเทิดพระบารมีแม่หลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินกระจายการถือครองที่ดินและสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในการใช้ประโยชน์ที่ดินทั้งยังช่วยทำให้ราษฎรเกิดแรงจูงใจในการพัฒนาที่ดินเพื่อเพิ่มผลผลิตเป็นการสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในท้องที่จังหวัดน่าน วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยางชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในท้องที่จังหวัดน่านเพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้การต้อนรับพร้อมร่วมถวายถุงยางชีพจำนวนห้าสิบชุดแด่พระสงฆ์และมอบถุงยางชีพแก่ราษฎรอำเภอเวียงสารวม สามพัน ครอบครัวดังนี้ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไหล่น่าน แปดร้อย ครอบครัวที่เทศบาลกลางเวียง แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบครัวและที่โรงเรียนตาลชุมวิทยาคม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครอบครัวทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาจังหวัดน่านได้เกิดฝนตกหนักและมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรพื้นที่ทางการเกษตรปศุสัตว์ส่วนราชการและสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากโดยพื้นที่ได้รับผลกระทบและเกิดอุทกภัยรวม เก้า อำเภอ ห้าสิบหก ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบหก หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน สามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม คนพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองหมื่นหกพัน ไร่ซึ่งจังหวัดน่านได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงณโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครมีการบรรจุถุงยังชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโปรดให้มูลนิธิบรรจุถุงยังชีพระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระประสงค์ให้มูลนิธิจัดซื้อของและบรรจุเอง เน้นของใหม่และขั้นตอนการบรรจุที่จะต้องนำของทุกชิ้นใส่ถุงพลาสติกใช้หนังยางรัดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันน้ำเข้าและของเสียหายมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสากาชาดสภากาชาดไทยข้าราชบริพารวังเทเวศและวังสวนกุหลาบข้าราชการกองงานในพระองค์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุข้าราชการทหารกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กำลังพลจากกองกำลังพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาจากโรงเรียนต่างๆและสื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนักร่วมบรรจุถุงยางชีพในวันนี้เป็นการบรรจุถุงยางชีพจำนวน สามพัน ถุงเพื่อสำรองไว้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอนาคต เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์
ค่ะเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษานะคะพระองค์ท่านเนี่ยให้ความเมตตากรุณากับประชาชนปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะเวลาท่านออกทรงงานในพื้นที่ต่างจังหวัด จากการที่เราได้เป็นประชาชนคนไทยติดตามภารกิจพระพระกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ย ทุกครั้งที่ท่านเสด็จเนี่ย จะมีประชาชนที่มาขอความ เมตตาจากพระองค์ท่านสิ่งหนึ่งเนี่ยท่านจะพูดกับข้าทาสบริพารนางสนองโบสถ์ที่ติดตามเสมอว่าอย่าดูที่ ชาวบ้านแต่ละครอบครัวแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนที่มาเฝ้าเสด็จอย่ามองว่าเขาแต่งตัวสะอาดหรือไม่งดงามขอให้มองที่ดวงตาของแต่ละ แต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลที่เข้ามาขอความช่วยเหลือท่านบอกดูสิมองสายตาแล้วมันจะเกิดความสุข พวกเราเนี่ยในนามของ คนไทยกลุ่มหนึ่งในนามของมูลนิธิทานศีลรักจิกรพี่ขอให้ท่านจงมีพระพรานามัย แข็งแรงนะคะขอให้มีพระชนชีพยิ่งยืนนานอยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจแก่พวกเราทุกๆคนขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานสร้างเกียรติยศชื่อเสียงและความเจริญก้าวหน้า นอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้ที่ดีแล้ว แต่ละคนยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสฤษวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ